เลี้ยงไก่ยังไงไม่ให้มีกลิ่น มีมือใหม่หลายๆท่านนะครับที่อยากจะลองเลี้ยงไก่ดูนะครับแต่ว่าก็มีความกังวลในใจเรื่องของกลิ่นนั่นเองนะครับกลัวว่ากลิ่นจะไปรบกวนเพื่อนบ้านนะครับ ซึ่งการเลี้ยงไก่นะครับจะมีการเลี้ยงอยู่สองแบบนะครับแบบที่หนึ่งก็คือจะเป็นการเลี้ยงแบบยกพื้นนะครับและก็แบบที่สองเนี่ยก็คือจะเป็นการเลี้ยงแบบลงพื้นนะครับ ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยก็จะมีความแตกต่างในการจัดการที่แตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นสมมุติว่าเป็นการเลี้ยงไก่ไข่นะครับ ซึ่งการเลี้ยงไก่ไข่เนี่ยก็จะมีการเลี้ยงอยู่สองแบบเหมือนกันนะครับก็คือการเลี้ยงแบบยกพื้นนะครับก็คือเลี้ยงบนกรงตับนะครับหรือว่าเราเลี้ยงแบบลงพื้นเลยนะครับหรือว่าเป็นไก่พื้นเมืองเนี่ยก็จะมีการเลี้ยงอยู่สองแบบเหมือนกันนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเป็นลูกไก่ในช่วงอนุบาลนะครับเราก็จะเลี้ยงแบบยกพื้นนะครับเพื่อให้ลูกไก่ของเราแข็งแรงนะครับแต่ว่าในช่วงที่ไก่ของเราโตแล้วเนี่ยเราก็จะเลี้ยงแบบลงพื้นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูนะครับว่าในการเลี้ยงแต่ละแบบเนี่ยเราจะมีวิธีการจัดการยังไงบ้างครับ มาเริ่มจากการเลี้ยงแบบลงพื้นก่อนเลยนะครับซึ่งการเลี้ยงแบบลงพื้นเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องกลิ่นนะครับ วิธีจัดการก็คือเราจะใช้วัสดุรองพื้นนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะนิยมใช้เป็นแกลบนั่นเองนะครับ โดยเราจะโรยแกลบขึ้นไปนะครับให้หนาประมาณสัก ห้าถึงสิบ เซนติเมตรนะครับเพื่อเป็นวัสดุรองพื้นแล้วก็ให้ดูดซับกลิ่นนั่นเองนะครับ และหลังจากที่เราปล่อยไก่ไปแล้วประมาณสักสามเดือนนะครับเราก็จะทำเก็บกวาดขี้ไก่นะครับหรือว่าเก็บกวาดวัสดุรองพื้นนะครับ เพื่อเปลี่ยนวัสดุรองพื้นใหม่นั่นเองนะครับ คือปัญหาเรื่องกลิ่นจะไม่มีนะครับในส่วนของการเลี้ยงแบบลงพื้นนะครับแต่ว่าในสิ่งที่ควรคำนึงถึงก็คือจะเป็นในเรื่องของฝุ่นนะครับ เพราะว่าโดยธรรมชาติของไก่แล้วเนี่ยตามสัญชาตญาณของเขาเนี่ยเขาก็จะมีการคุ้ยเขี่ยนะครับ ซึ่งในการคุ้ยเขี่ยของเขาเนี่ยก็จะทำให้เกิดฝุ่นนั่นเองครับซึ่งรัศมีของฝุ่นเนี่ยจะห่างจากตัวโรงเรือนประมาณสักสิบเมตรนะครับโดยประมาณนะครับ แต่ก็ดูที่ทิศทางของลมด้วยนะครับถ้าเกิดว่าในช่วงที่มีลมพัดผ่านเนี่ยรัศมีของฝุ่นก็จะไกลออกไปยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงไก่แบบลงพื้นนะครับเราก็ควรจะคำนึงถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับก็คือสร้างโรงเรือนให้ห่างจากที่อยู่อาศัยพอสมควรนะครับ ต่อมาเป็นการเลี้ยงแบบที่สองนะครับนั่นก็คือการเลี้ยงไก่แบบยกพื้นนะครับซึ่งการเลี้ยงแบบนี้นะครับที่จะเกิดปัญหาครับ ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงไก่แบบยกพื้นนะครับแล้วเราไม่มีการทำความสะอาดขี้ไก่นะครับหรือว่าปล่อยให้ขี้ไก่หมักหมมนะครับอย่างเช่นจะรอสามเดือนค่อยเก็บทีเดียวนะครับเหมือนกับที่เราเลี้ยงไก่แบบลงพื้นแบบนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือจะทำให้เกิดการหมักหมมนะครับจะมีกลิ่นที่รุนแรงมากนะครับรัศมีของกลิ่นเนี่ยอาจจะไกลไปหลายร้อยเมตรเลยนะครับ และรัศมีของกลิ่นที่ไกลๆแบบนี้นะครับก็จะเกิดปัญหากับเพื่อนบ้านหรือว่าเกิดปัญหาในชุมชนนะครับ และสิ่งที่ตามมาอีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือจะเป็นในเรื่องของแมลงวันนะครับถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้ขี้ไก่ของเราหมักหมมนะครับก็จะเกิดหนอนแมลงวันที่เยอะมากนะครับซึ่งจะทำให้แพร่กระจายไปในชุมชนนะครับซึ่งก็จะเกิดปัญหานะครับถ้าเกิดว่าต้องการเลี้ยงแบบยกพื้นนะครับสิ่งที่ควรทำก็คือเราควรจะเก็บกวาดขี้ไก่ทุกวันนะครับหรือว่านานสุดเนี่ยไม่ควรปล่อยให้เกินสามวันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าปล่อยให้นานกว่านี้เนี่ยก็จะเกิดกลิ่นที่จะเกิดปัญหาให้กับชุมชนนั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีจัดการกับขี้ไก่นะครับเราก็ควรจะนำขี้ไก่ของเราเนี่ยไปตากแดดให้แห้งนะครับหรือว่าถ้าเป็นในช่วงของฤดูฝนเนี่ยเราอาจจะทำเป็นโดมขึ้นมาเพื่อตากขี้ไก่โดยเฉพาะเลยนะครับซึ่งโดมเนี่ยอาจจะใช้เป็นผ้าใบใสนะครับที่เขาใช้ทำโรงเรือนในการปลูกผักนะครับ ซึ่งข้อดีของโดมแบบนี้นะครับในช่วงของฤดูฝนเนี่ยก็จะช่วยป้องกันฝนได้นะครับหรือว่าในช่วงที่ไม่แดดออกมาเนี่ยแสงแดดก็จะสามารถลอดผ่านโดมเข้าไปได้นะครับก็จะทำให้ขี้ไก่ของเราเนี่ยแห้งได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ โอเคครับสำหรับเพื่อนๆที่มีความสนใจที่อยากจะลองเลี้ยงไก่ดูนะครับแต่ว่ายังมีความกังวลของเรื่องกลิ่นเนี่ยก็สามารถนำข้อมูลที่ผมให้ในวันนี้ไปพิจารณาดูได้นะครับว่าเพื่อนๆเหมาะสมที่จะเลี้ยงไก่แบบไหนนะครับ และก็เราควรจะปฏิบัติอย่างไรเมื่อเราเลี้ยงไก่นะครับ